เลิกอีกคู่คริสซี่ประกาศเลิกเค้กหลังคบหานาน 7 ปี ไปไม่รอดอีกคู่ค่ะสำหรับคู่รักคนบันเทิงเมื่อพระนางชื่อดังจากช่องน้อยสีอย่างคริสซี่กฤษณ์สิรี และหนุ่มเค้กนัทวัชร์ได้ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์รักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากคบหาดูใจกันมานานถึง 7 ปี ล่าสุดทางด้านของคริสซี่ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโดยได้ร่ายยาวว่า สวัสดีค่ะทุกคน ซี่เขียนโพสต์นี้หลังจากผ่านการคิดมาอย่างถี่ถ้วน และให้เวลากับตัวเองมาสักพัก ซี่คิดว่าซี่มีความจำเป็นที่จะต้องแจ้งให้ทุกคนทราบค่ะ ตอนนี้ซี่กับพี่เค้กได้ยุติความสัมพันธ์กันมาสักพัก ซึ่งปัจจุบันเราสองคนไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น ในส่วนของภาระหน้าที่ที่ยังมีร่วมกันอยู่ ในกระบวนการดำเนินการให้เสร็จสิ้นค่ะสำหรับ The Bottom Club ตอนนี้จะเหลือแต่ซี่เพียงผู้เดียว และเหล่าลูกแมวลูกสมุนทั้งหลาย และสำหรับ Line Official The Bottom Club จะเป็นการติดต่องานซี่เพียงผู้เดียวเช่นกันค่ะสำหรับลูกค้าที่ติดต่องานคู่มาช่วงเร็วๆนี้ ต้องขออภัยอย่างสูงที่จำเป็นต้องปฏิเสธไป และขอขอบคุณลูกค้าที่แม้รู้ว่าเหลือซี่เพียงคนเดียวก็ยังรับและให้งานเสมอมาสำหรับช่อง YouTube ซีต้องขอโทษทุกคนอีกครั้งที่หายไปนานนะคะ ก่อนหน้านี้ซีไปใช้เวลาอยู่กับตัวเองที่ต่างประเทศสักพักใหญ่ๆและไม่ได้ลงอะไรเลย รวมทั้งใน IG แต่ตอนนี้กลับมาจะ 100% แล้ว แบบรวดเร็วพร้อมทำงาน พร้อมลงอย่างต่อเนื่องใหม่อีกรอบโดยเฉพาะคลิปสุโขทัยใน YouTube ที่ยังคงค้างไว้ สุดท้ายอยากขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูคู่ซี่มาตลอดเกือบ 7 ปี หวังว่าหากมีรักครั้งใหม่ มันจะต้องน่ารักกว่าเดิมแน่นอน ขอบคุณอีกครั้งค่ะ